มากเป็นน้องแมวแบบนี้ทุกคน ส่วนอันนี้สั่งมาเองนะคะ ซื้อเค้กให้ตัวเองแล้วหนึ่งนะทุกคนก็เป็นเค้กเพื่อการคอนเทนต์นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราดูกันได้เลย
Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ เจ เค ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ตั้งใจจะมา Get Ready with me นั่งแต่งหน้าเมามอย แล้วก็ vlog วันเกิดไปในคราวเดียวกันเลยนะคะ วันนี้เนาะเป็นวันเกิดของเรานะคะ วันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเปิดต้นเดือนพฤศจิกามาปุ๊บก็คือไม่สบายเลยค่ะทุกคนแต่ว่าเช็คเรียบร้อยแล้วไม่ได้เป็นโควิดแต่อย่างใด แต่ว่าป่วยครั้งที่สองในปีนี้เลยของเราก็ว่าได้ ก็ต้อนรับวันเกิดไปเลยอะเนาะเหมือนจะแบบฟาดเคราะห์อะไรใดๆก็ว่าไปอาการโอเคขึ้นแล้วนะทุกคนแต่ว่าแค่ยังฟึดฟัดนิดหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยคือ วันนี้อยากมาแบบทำ vlog วันเกิดต้อนรับปีที่ สิบหก จริงๆนะมากนะคะ ในวันเกิดของเราทุกๆปีก็คือจะมีการเอาไปทำบุญตักบาตรก็เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เช้าแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีไปทานข้าวกับครอบครัวก็ประมาณนี้เลยไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรมากมายเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งแต่งหน้ากันเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้ก็คือมีการลงสกินแคร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็น cushion ของ Romand กันนะคะ Zero Cushion เบอร์ ศูนย์สอง นะ ซึ่งช่วงนี้ก็ผิวยังไม่ได้แบบโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนักหน่วงพอสมควรเหมือนกันผิวเนี่ยผิวแย่มากเพราะเชียงใหม่กลับมาผิวแย่มาก เพราะว่าพักผ่อนน้อยด้วยอะไรด้วยนะ คนรู้สึกว่า หน้าเราดูแปลกๆไปนิดนึง ก็ต้องขอสารภาพเลยว่า เราเพิ่งไปฉีดฟิลเลอร์ปากมานะคะ ทุกคนที่ To Me Clinic นั่นเองนะคะ เป็นการฉีดฟิลเลอร์ปากครั้งแรกของเราเลยก็ว่าได้ตอนนี้มันก็จะยังมีความแบบยังไม่ได้เข้ารูปขนาดนั้นนะคะ เพิ่งจะวันที่สองเองอะเราไปฉีดมาเมื่อวันอังคารนะคะ อยู่นะคะ แต่บอกเลยว่าหมอปั้นทรงออกมาให้ได้แบบถูกใจเรามากฟิลเลอร์ปากยังไงเราก็จะอัปเดตเป็นระยะระยะให้ชมกันทาง ไอ จี แล้วก็ช่องทางต่างๆของเรานะคะทุกคน ลง cushion เสร็จแล้วทุกคนจะบอกว่าผิวกริบดีเวอร์เลยนะดูดีผิวมันจะแบบไม่ได้ matte ซะทีเดียวนะคะ จะมีความฉ่ำๆ glow glow อยู่นะทุกคนไม่แปลกใจว่าทำไมน้องถึง mass นะคะ ต่อมาเราก็จะมาใช้เป็นคอนซีลเลอร์ Wakemake ตัวนี้เลยนะลูกรักของเราคือจะบอกว่าตอนที่เขาแบบตอนที่เป็นสูตรเก่าอะเราไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะทุกคนเพราะรู้สึกว่าน้องแบบหนาแล้วก็ค่อนข้างตึบมากๆ แต่พอเขาเป็นอันเนี้ยมีความชุ่มชื้นขึ้น เกลี่ยง่ายขึ้นนะแต่ปกปิดดีเหมือนเดิมเลย ซึ่งวันนี้ก็คือจองร้านอาหารไว้ประมาณหกโมงเย็นนะคะทุกคนแต่ว่าจะต้องไปเอาโต๊ะก่อนห้าโมงเนาะชอบนั่งแต่งหน้าช่วงสายๆนะคะ ถ้าเกิดเลยบ่ายเป็นต้นไปจะแบบ ไม่มี energy ในการแต่งหน้าแล้วก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราก็มานั่งเมามอยรวดเตรียมตัวไปด้วยเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็เดี๋ยวพอเราแต่งหน้ากันเสร็จแล้วใช่ปะเราก็จะ ไปตัดคลิปต่อนะคะ ซึ่งก็เป็นคลิปที่จะลงภายในวันนี้นี่แหละทุกคนไม่รู้จะทันไหมแต่คิดว่าฉันสามารถทำให้มันทันได้นะรีวิว item ใหม่จากแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่ง ซึ่งเราคิดว่าทุกคนก็น่าจะเดาออกแหละว่ามันคือ item อะไรเรียบร้อยเดี๋ยวงานแก้มวันนี้นะคะ เราจะมาลองของใหม่กันด้วยค่ะ ก็คือตัวนี้ Melinda Dewy Blush นั่นเองนะคะ เราหยิบเป็นเบอร์ ศูนย์สี่ มานะคะ เป็นชมพูอมน้ำตาลติ่งส้มๆนะคะ ทุกคนสีแบบ healthy มากเวอร์ เนื้อเกลี่ยง่ายดีเลยนะคะทุกคนดูดิ เขาจะให้ finish ผิวที่มีความแบบ dewy เหมือนมีน้ำกลิ้งอยู่ที่ผิวแบบนี้เลยนะคะ คือไม่ต้องใช้เยอะเลยนะคะ แตะไปนิดเดียวแล้วก็ ค่อยๆใช้นิ้วในการเกลี่ย อันนี้ใช้กับฟองน้ำก็ได้ เกลี่ยด้วยนิ้วก็ได้ หรือว่าเกลี่ยกับแปรงก็ได้นะคะ เอาที่ทุกคนถนัดเลยนะ น้องเขาแบบเข้าได้กับทุก applicator มือใหม่ก็ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะเป็นปื้น เพราะว่าเนื้อแบบเกลี่ยง่ายมากจริงๆทุกคน แล้วมันค่อนข้างแบบ เนียนไปกับผิวเลย ผิวสวยมากสาว Healthy Glow สุด เซตแป้งกันสักนิดนึงนะคะทุกคนกัน makeup หลุดนะคะ เราก็ใช้เป็นของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ตัว Ready Skin นั่นเอง เป็นหนึ่งละกันใต้ตรงใต้ตาด้วยแต่งเป็นโทนประมาณนี้นะคะ ทุกคนแต่คิดอยู่ว่าจะแต่งสีแบบแนวไหนดีนะคะ แต่งเป็นอันนี้ละกันเราเชื่อเซตแรกของเราจะใช้เป็น Peripera นะคะทุกคน Allow Brow Palette นะคะ เป็น palette กันตายเลย แต่เดี๋ยวเราจะสำหรับสีแรกนะคะ สีเนื้อตรงนี้นะคะ ลงไปก่อนทั่วเปลือกตา ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จากนั้นนะคะใช้เป็นสีน้ำตาลตรงนี้เลย มาคัดเบ้าเบาๆนะคะทุกคน คือลุควันนี้ไม่ได้กะแน่นมากอยู่แล้วนะคะ ทุกคนอยากให้มีความแบบเออเป็นเมคอัพที่เป็นตัวเองที่สุดจากนั้นนะคะ เดี๋ยวแตะสีน้ำตาลแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็ ลงช่วง หางตานะคะ แล้วก็ใช้สีเดิมลงครึ่งขอบตาล่างนะคะทุกนั้นนะคะเราก็จะ สีตรงนี้นะคะ สีแบบเนื้อเนื้อส้มๆที่ตาล่างกันอีกรอบนะคะ อันนี้ก็คือ blend ไปถึงหัวตาได้เลยทำ dolly eye กันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นดินสอตัวนี้ของ Etude เลยนะคะทุกคน ด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่เป็น contour แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเขาจะเป็นด้านที่เป็นอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้าน shimmer แบบนี้ค่ะทุกคน ย้ำลงไปเลยตรงที่ เราลงสีน้ำตาลไปเมื่อกี้ ก็จะใช้หัว ที่เป็น glitter ตรงนี้ ลงแค่กลางตาแบบนี้เลยนะทุกคน โอเค เรียบร้อย กรีดอายไลเนอร์นะคะ ใช้เป็น Clio Extreme Gel Presso อันเดิม จะกรีดปกติเลยนะทุกคนลากให้ยาวๆเข้าไว้ประมาณนี้คือโอเคแหละ อุ้ยนี่คือแบบได้ความยาวที่เราต้องการเลยนะ แปรงนะคะทุกคนของ ฟิลิมิลิเบอร์ห้าหนึ่งหนึ่งอายไลเนอร์นะคะ จิ้มแล้วก็เราจะลาก น้องออกมา จะเป็นตาแมวเหมียวแบบนี้เลยนะคะทุกคนนุ้ยชอบมากมาสคาร่านะคะ ที่รัดขนตาอันเดิมของ โฟร์ ยู ทู นะคะเราใช้เป็นของ Rom and เอ็น ดี นะคะ ให้งอนๆเลยนะคะทุกคน จะบอกว่ามาสคาร่าตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่เป็น favorite ของเรานะ น้องปัดง่ายมากแล้วก็ช่วยต่อให้ขนตายาวขนตาฟูเรียงเส้นดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย ตาก็คือหวานฉ่ำมงขึ้นมาแล้ว ไปเสกตาอีกข้างหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวต่อมาเราจะมาปัดแก้มกันเลยนะคะ ซึ่งแก้มวันนี้เราอยากได้ความแบบสดใสนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวจะปัดเป็นตัว Benefit นะคะ Wonderful Blush สีเชลลี่นั่นเองนะคะ สีน่ารักมากๆเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะเป็นสีชมพูอมส้มที่จะผสม shimmer อยู่ในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พอใจกับผิวแล้วก็คือไม่ต้องปัดไฮไลท์เพิ่มก็ได้นะว่าเราอะจองโต๊ะไว้ประมาณหกโมงใช่ปะไม่รู้บอกไปยัง ต้องไปเอาโต๊ะก่อนห้าโมงนะคะ เพราะว่าที่ที่เราจองอะมันน่าจะแบบคิวเยอะแล้วก็แบบมีจัดลงจัดเลี้ยงมีจัดเทศกาลอะไรอย่างนี้เยอะนะเขาก็เลยแบบเออให้ไปเอาโต๊ะก่อนนะคนเสียงอาจจะอู้อี้ไม่ปกตินิดนึงเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังไม่หายหวัดดี อาการต่างๆ คือมันโอเคขึ้นมากสองวันแรกก็คือเจ็บคอทูดี้ตัวเดิมนะคะ ทุกคนเราจะใช้เป็นเบอร์สองสีเข้มนี้เลย ไปเที่ยวจะไปอะไรเนี่ยไม่ติดเลยนะทุกคนแต่ว่าการดูแลตัวเองนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ถ้าเรารู้ว่าเราเที่ยวหนักดื่มหนักเราก็ต้องดูแลตัวเองบำรุงหนักๆนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่มีผลข้างเคียงแบบนี้นั่นเองนะคะว่าฉันถ่ายสองกล้องนะ เดี๋ยวฉันถ่ายกล้องนี้เสร็จฉันต้องลบแล้วก็ ไปถ่าย TikTok ต่อนะ เนื่องจากไปกินข้าวตอนเย็นเนาะเราก็จะขอเพิ่มความจึ้งด้วยไฮไลท์นิดนึงละกันใช้เป็นของ Eclipse นะคะ ตัวนี้เป็น Lion มี Highlighter เราใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งเลยแสงแล้วก็จึ้งกว่าเบอร์ศูนย์สองนะคะกันเลยนะคะ ซึ่งลิปวันนี้เราขอเลือกเป็น โฟร์ ยู ทู Jelly Tint เบอร์ศูนย์หกนะคะทุกคน อันนี้ชื่อสี เอ็ม แอนด์ เอ็ม แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็คนเดี๋ยวยังไงเราขอตัวไปเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใน finish look พร้อมออกจากบ้านกันเลยค่ะ ตาทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ finish look ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะต้องออกจากบ้านแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไงเราไปเจอที่ร้านอาหารกันเลยค่ะ
เรามาอยู่กันที่ช็อกโกแลตวิวนะคะ ไม่เคยมาเลยจะบอกว่าน่ารักมากๆ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ เรามาถึงแต่แบบห้าโมงกว่าๆแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะหกโมง ซึ่งฟ้ามืดเร็วมากนะ ชุดวันนี้ก็คือเป็นของโพเมโลนะคะจะ น่ารักมากเข้ากับที่นี่มาก เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะแปะรูปขึ้นไว้ให้ดูนะคะ ว่าถ่ายออกมาได้ประมาณไหนนะคะ ทำไมเห็นเป็นสีสีเขียวเหรอ
ใช่
ฉันอยากได้ตั้งนานแล้วจ้าทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หรอ
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยก็คือเป็นวันเกิดที่ก็ยังคงทำงานวนไปนะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็มีไปกินข้าวกับ ครอบครัวกับพ่อแม่แล้วก็น้องชายแล้วก็น้องสาวนะคะทุกคน เป็นวันเกิดครบรอบ ยี่สิบหก ปีที่ happy มากๆเลยนะคะ ได้อยู่กับคนที่เรารักเต็มไปหมดเลย แล้วก็ส่วน makeup เราก็ยังคงความแน่นอยู่อะไรอยู่นี่ไม่ได้ซับหน้าแต่อย่างใดเลยนะคะ แน่นอนว่าสำหรับวันเกิดเราปีนี้มี giveaway เหมือนเดิมนะคะ คนสามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ว่าชอบคอนเทนต์ไหนของเราทำไมถึงยังติดตามเล่นอยากดูคอนเทนต์อะไรจากช่องเรานะคะ เท่านี้ก็แล้วก็รอลุ้น giveaway วันเกิดของเราได้เลย แล้วก็มาเล่นกันเยอะๆนะคะทุกคนยังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับ vlog นี้นะคะ ถ้าใครชอบ vlog นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางเราด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวยังไงไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย